สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ เอาละ ได้เวลามากดแชร์กดไลฟ์กันแล้ว นะ มาครับกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ มาเพราะถ้าไม่แชร์ผมก็จะไม่ตอบนะเอาที่ถูกกติกามารยาทกลาง นะไม่ใช่พิมพ์คำว่าแชร์แล้วแต่ขอให้แชร์จริงครับผม ผมเบื่อการมานั่งโกหกกันต่อหน้านะมันไม่ดีหรอก อายุขนาดนี้กันแล้วนะ มีโกหกด้วยต่อหน้า คืออายุมากแล้วนะต้องมาดูกันนะเวลาจะดูคุณก็ว่าดูเราให้ขอแค่ให้กดแชร์
เราบอกแล้วว่าขอให้กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเพราะว่าการแชร์ไปก่อนเนี่ยแล้วบอกว่าแชร์แล้วอ่ะถือว่าถูกต้องไม่ได้โกหก แต่คนที่ไม่ได้แชร์ก่อนแล้วบอกว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาแสดงว่าเขาโกหกนะคะ
เบื่อแล้ว
เริ่มแรกก็โกหกแล้วแล้วอยากให้หมอดูพูดตรงเรื่องของคุณหรือเปล่าล่ะอยากให้พูดตรงๆเรื่องของคุณไหมอยากให้ดูแล้วออกมาแม่นไหม
พอละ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  นะตอบได้ก็ตอบครับ
หลอกลวงกันตั้งแต่แรกเลย
อ่ะนะมาครับ
แล้วอยากให้คนเขาพูดอย่างเรื่องพูดความจริงออกมาเนี่ยคิดได้ไง
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามย้ำกดแชร์ก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป เอากดแชร์จริงๆนะครับนะไม่ใช่กดแชร์เล่นนะครับนะ เอาจริงๆนะครับนะเพราะตอบจริง นะเข้ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท็อปน้ำเมตตามหานิยมนะครับ
ใครเข้ามาแล้วมีกติกาดังนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถาม คำถามดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามนะคะ ข้างหน้านี้ในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ
อืม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามแชร์ไปได้บุญนะคะ แชร์ไปได้กุศลนะคะ เหมือนบอกให้ทุกคนมาดูด้วย ใครที่เห็นนะคะ ก็มาดูได้นะคะ มีคนแชร์มาแล้วอ่ะ แล้วก็ ตั้งโจทย์มาแล้วด้วยทำไมอาจารย์โอ้ไม่เห็นเลย ต้องดูข้างในนะ แชร์แล้วค่ะ ปุ้ยโชคลาภค่ะ ไม่มีคำว่าผู้แชร์ด้วยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูอีกทีนึง เพราะโอ้ไม่เห็นใครเลย
มีแชร์แล้วแชร์
โอ้ไม่เห็นใครเลย ปุ๋ยหรือปุ้ย ฮะ มองไม่เห็น ตัวเล็ก
ปุ้ย ปุ้ย อ่ะ
แชร์แล้ว ปุ้ยโชคลาภค่ะ มีคำว่าผู้แชร์ค่ะ
ยังไม่มีโชคลาภนะครับพูดตรงๆนะ
อ่ะ ไม่มีอีกแล้วเห็นป่ะ หายไปอีกแล้ว ท็อปลบเหรอ
ไม่ได้ลบนี่
เนี่ยดูดิมันหายไปอีกแล้วอะเมื่อกี้มีขึ้นมาหายไปแล้วอะ
แปลกนะแปลก
เออทำไมมันหายไปได้ไงอะ เนี่ยมีแค่อ้าวนี่ไงมีขึ้นมาแค่นี้เอง โพสต์ปักหมุดก็ไม่มีนะคะ เพิ่งปักนะ
กดแชร์ครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะถามกันเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับนะ มาครับ นะให้อ่านนะครับนะอ่านก่อนกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ใครก็ตามครับที่อยากได้เลิกเกี่ยวกับเลิกเอาไปเปิดร้านเปิดรวมเปิดกิจการซึ่ง หลังโควิดจะต้องทำการเปิดร้านหรือจะทำพิธีเปิดร้านหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยถ้าอยากได้เลิกดีๆนะครับมาติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะครับนะก็มีค่าครูนะครับนะสำหรับใครที่ต้องการเลิกในการที่จะเปิดร้านเปิดรวมเปิดกิจการว่าเป็นสีคือการได้มานะครับนะอย่างเช่นปัตตานิ
อื
ใครต้องการให้ปัตตานิเนี่ยจะเป็นสีก็คือการได้คู่ครองนะในดวงนั้นปีกาลีตกไหมอะไรอย่างนี้ก็มาดูด้านหลังครับ
ม อืม
นะมาครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามเข้ามาได้คนละหนึ่งคำถามครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้
ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์อ้อ
ค่ะ
มาเป็นประธานในพิธีเหมือนเดิมนะพิธีดูดวง
ค่ะ
นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
โอ้ตอนนี้เขาไปกินข้าวกันหรือเปล่าเนี่ย หืม
ไม่
เวลากินข้าวแล้วเนี่ยตอนนี้
ธรรมดาเราจัดเวลานี้คนก็มากันเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะแต่ถ้าอาจารย์โอยังไม่จัดอาจารย์โอพักก่อนก็ได้เดี๋ยวรอบต่อไปผมทำเอง ดีไหมเราค่อยมาทำคนมีองค์
มันต้องกินข้าวด้วยกันนะ เรากินข้าวก็จะทำด้วยกันนั่นแหละ
นะกดแชร์แล้วครับนะตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับสำหรับ ท่านใดที่ต้องการเลิกหนึ่งเลิกเป็นสีคือเลิกของการได้มา หรือเลิกที่เกี่ยวกับเลิกของการเปิดร้านเปิดรวงเปิดกิจการเปิดอะไรต่างๆเนี่ย นะการุณานะครับนะ นะมาครับ เอาเข้าใหม่นะครับนะเพื่อจะได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมอ่ะ มา แชร์แล้วมิ้น
แชร์แล้วมิ้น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 ไม่มีคำว่าผู้แชร์เอ้ยมีคำว่าผู้แชร์ทำงานที่บริษัทใหม่ดีไหมคะ
ก็มันเหมือนกับว่ายังไม่เป็นอย่างที่เราหวังอ่ะงานที่บริษัทใหม่นะ ถามว่าดีไหมมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง
มันมีเรื่องให้เราผิดหวังนะคะ
นะ
มีเรื่องที่เราจะต้องผิดหวังกับเนี่ยที่เนี่ยค่ะ
หลายๆอย่างอ่ะแบบบางทีเนี่ยเราอย่าไปหวังอะไรมากทำไป
อืม
ทำงานให้มีความสุขก็พอให้มันผ่านไปวันๆ
ก็อย่าไปหวังอะไรมากมายเพราะว่าดูแล้ว ถ้าหวังมากก็จะผิดหวังมากไพ่แบบว่าอาจจะมีเสียใจเลยนะ มีผิดหวังเสียใจนะคะ ก็สู้ต่อไปแล้วกันนะคะยังพอมีหวังอยู่ยังมีสิ่งดีๆเหลืออยู่เพียงแต่ว่าเรากลับหันหลังแล้วมองสิ่งที่ดีแล้วก็ พาตัวเองไปสู่จุดมุ่งหมายที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ
เมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอ อ่ะ นะ ติดต่อนะครับดูดวงได้กับท่านอาจารย์โอครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ มาแล้ว คเมน
ฟ้าใช่ไหมชื่อฟ้าใช่ไหม
ดูแค่3 วัน
แฟนที่คบกันอยู่ปีนี้จะได้แต่งกันไหมแม่
ดูแค่3วันนะครับ
ดู3 วันเท่านั้นค่ะมีโอกาส
มัน มีโอกาสดู3วันนี่นะแค่นั้นแหละ คุณถามปีหนึ่งแต่เราตอบ3วันครับส่วนใหญ่นโยบายเราคือตอบ3วัน เพราะถ้า
ใครอยากดูปีหนึ่ง3 เดือน6 เดือน2 อาทิตย์3 วัน1 วันภายในทุกวันดูได้หมดค่ะ นะใครจะมาดูทุกวันเลยก็ได้นะคะหรือจะดูในช่วง3 เดือนก็ได้นะคะ
อ่ะนิติรัตน์
ดูส่วนตัวมีค่าครูทักมาได้ค่ะ
อ่ะจอยนิติรัตน์เนเน่
แชร์ จอยค่ะแฟนเก่าจะกลับมาไหมคะ
เขา
กับ
อ่ะนะอาจารย์โอครับ
แชร์แล้วค่ะชื่อวันปลูกผักสาลีทำการเกษตรจะรุ่งเปล่าคะ
มันได้เงินเยอะครับ
ดีค่ะดีอันนี้ดีนะ แชร์แล้วค่ะนาสามีคิดยังไงกับเราคะ
เขาเอาชนะเราครับอารมณ์เขานิสัยเอาชนะครับคือเป็นคนที่ นิสัยเอาชนะตลอดอ่ะมันไม่ใช่นิสัยแบบออมชอมกันอ่ะ เราอยู่กับเขาได้แต่นิสัยเขาไม่ออมชอมกับเราอะนะ
อืม
นะ คุณนา
<sighs> พูดยาก
กด แชร์แล้ว ตามด้วยเชเรนส์ และตามด้วยคำถาม โดยมีท่านอาจารย์โอนะมา
แตงโมนะคะคนที่แอบชอบเรา เขาอยากเป็นแฟนกับเราไหมคะ
เขาเหมือนอยากแอบเป็นชู้กับเรามากกว่าครับไพ่มันขึ้นว่าเป็นชู้นะ
ไพ่บอกว่ามีความสัมพันธ์ลับๆแล้วก็เหมือนแบบ คือเขาอยากจะได้เราฟรีๆอ่ะ
นะ
ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นอ่ะอะไรเงี้ย
กระดูกกรึบกรึบ
อ่ะใช่แล้วค่ะใหม่วันนี้แฟนจะมาง้อไหมคะ
50-50ครับมีการติดต่อมาครับ นะ
คือคนสมัยนี้เจตนาไม่ดีก็เยอะนะมาชอบเราชอบแบบไหนมันไม่ได้ชอบเนี่ยชอบที่ว่าอาจจะแบบเพราะอยากได้ตัวเราอยากได้มีอะไรกับเราเสร็จแล้วก็ไม่คิดจะอะไรจริงจังใช่ป่ะชอบมันมีหลายประเภทนะคะ ชอบจริงหรือรักจริงมีไหมหรือว่าชอบแบบชอบเพราะว่าเห็นว่าสวยเห็นว่าเออถ้าได้แล้วคงดีนะอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายสมัยนี้มีเยอะใช่ป่ะอาจารย์ท็อป
ก็คิดว่าเป็นไอศครีมมั่งอะไรมั่งไปเรื่อย
อืม
<laughs> นะทางใครทางมันครับ convert นะ convert นะ
convert หลังจาก อะไร
มีอะไรไปแล้วหายไปแล้วนะหายไปกับสายลมแสงแดดนะครับนะ
อืม
<laughs> นั่งแห้งไปเลยนะอีกประมาณ
ผู้ชายบางคนได้ผู้หญิงแล้วครั้งหนึ่งอ่ะก็แบบตีตัวออกห่างเลยอ่ะแบบนี้นี่มีนะ
เอาละเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับโดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานนะเหมือนเดิมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดี